สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะของเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามกันนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของประชาชนในการเสียภาษี นะคะ ก่อนอื่นที่เราก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือ กันหรือยังเอ่ย นักเรียนเตรียมสามารถเตรียมหนังสือนะคะ รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของนักเรียนขึ้นมาได้นะคะซึ่งเนื้อหานี้เนี่ยจะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ หยิบกันหรือยังคะพร้อมกันหรือยังอ่าถ้าพร้อมกันแล้วนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะมาเรียนในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของประชาชนในการเสียภาษี เราค่ะในส่วนของครั้งที่แล้วนะคะเราเรียนในเรื่องของประเภทของภาษีไปนะคะซึ่งประเภทของภาษีเนี่ย อ่ะก็จะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะนักเรียนอาจะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะคะก็คือ ภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อมนะคะ เก่งกันมากเลยนะคะจำกันได้ด้วยนะคะ แล้วสำหรับนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้หรือว่าตัวชี้วัดในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของประชาชนในการเสียภาษีเนี่ย นะคะซึ่งก็จะตรงในส่วนของ สจุดสามจุดสอง ป สามทับสอง นะคะบอกความสำคัญของภาษีและบทบาทของประชาชนในการเสียภาษี นะคะ อ่ะเรามาดูในส่วนของบทบาทหน้าที่ของประชาชนในการเสียภาษีกันนะคะ อ่ะนักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะ อ่ะเป็นภาพอะไร บุคคลในภาพเนี่ยมีส่วนสำคัญต่อการส่งเสริมพัฒนาประเทศอย่างไรคะ อ่าเก่งมากนะคะก็คือในภาพเนี่ย เป็นบุคคลที่มีรายได้นะคะซึ่ง ก็จะมีหน้าที่ในการจ่ายภาษี นะคะ ประชาชนเสียภาษีตามที่กำหนดและไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงภาษีได้นะคะถ้าเกิดหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ยก็จะส่งผล อย่างไร ถ้าเราไม่จ่ายเนี่ยเราไม่จ่ายภาษีจะส่งผล เสียต่อตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการ เสียภาษีตามที่กำหนดและก็ไม่หลีกเลี่ยงภาษีมันก็จะส่งผลดีต่อประเทศชาติ ใช่ไหมเอ่ยอ่าอ่ะเดี๋ยวครูก็จะมีภาพให้นักเรียนได้ดูนะคะภาพแรกก็คือไฟฟ้านะคะไฟฟ้ามีความสำคัญอย่างไรกับประชาชน อ่า ปัจจุบันนะคะ ไฟฟ้ามีความสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ใช่ไหมเอ่ยอ่าและในส่วนของไฟฟ้านี่แหละก็คือรัฐเนี่ย จัดให้กับประชาชน ใช่ไหมคะอ่าใช่นะคะแล้วก็ประปา เห็นไหมคะ ถนน โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็โรงเรียนนะคะอ่าแล้วก็จะมีอีกนะคะ สิ่งก่อสร้างจากภาพนะคะที่ครูให้ดูเนี่ยได้นำเงินงบประมาณ นะคะการก่อสร้างมาจากที่ไหน มาจากไหนคะนักเรียนทราบไหมเอ่ย อ่านำมาจากการจ่ายภาษีนะคะ อ่าให้กับ รัฐบาลโดยที่ประชาชนเนี่ยเสียภาษีให้กับรัฐบาลนั่นเอง แล้วใครได้รับผลประโยชน์จากสิ่งก่อสร้างเหล่านี้คะ ก็คือประชาชนนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไป อ่ะที่สำคัญเลยก็คือมาดูในส่วนของบทบาทของประชาชนในการเสียภาษีนะคะการเสียภาษีเนี่ยเป็นหน้าที่ของประชาชนเพื่อให้รัฐเนี่ยมีรายได้ไปใช้ในการพัฒนาประเทศ ถ้าทุกคนที่มีรายได้เสียภาษีให้แก่รัฐจะช่วยให้ประเทศชาติเนี่ยมีการพัฒนานะคะและก็มีความเจริญก้าวหน้าอย่างในภาพเห็นไหมคะถือว่าเป็นการพัฒนาประเทศ ใช่ไหมเอ่ย หรือว่าภาพที่ครูให้นักเรียนดูก่อนหน้านี้นะคะอ่าเป็นภาพการพัฒนาประเทศ จากการจ่ายภาษี นะคะของประชาชนให้กับรัฐบาล นะคะ อ่าต่อไป เนี่ยอันนี้ก็คือภาพแรกก็คือด้านการศึกษาก็เช่นกันนะคะรัฐเนี่ยจัด นะคะให้กับประชาชน อ่าด้านสาธารณสุข อ่าด้านสวัสดิการสังคมสงเคราะห์ของผู้สูงอายุในประเทศไทยนะคะที่รัฐจัดให้กับประชาชนเช่นกัน นะคะ อ่าและที่สำคัญก็ยังมีอีกนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่ครูให้นักเรียนได้ดู นะคะแล้วก็ในภาพนี้มันก็จะแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาประเทศในด้านการคมนาคม การศึกษา สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข ทำให้ประชาชนเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี ใช่ไหมเอ่ย โดยที่รัฐเนี่ยจัดให้กับประชาชนนะคะอ่าแล้วแหล่งเงินทุนสำคัญที่นำมาพัฒนาประเทศเนี่ยได้มาจากไหน ก็คือได้มาจากภาษีที่ประชาชนเนี่ยเสียให้แก่รัฐนั่นเอง แล้วก็การบริจาคของประชาชนในด้านต่างๆด้วยนะคะอ่ะเมื่อมีเมื่อถึงกำหนดเวลาที่ต้องเสียภาษีประจำปี ประชาชนผู้มีหน้าที่เสียภาษีจะต้องปฏิบัติอย่างไร ก็คือมีการยื่นแบบชำระเสียภาษีนะคะ ที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องครบถ้วน แล้วก็ชำระภาษีตามการประเมินของเจ้าพนักงาน ประเมินภายในเวลาที่กำหนดนะคะและต่อไปหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีก็คือกรมสรรพากรนะคะ ซึ่งก็จะเป็นหน่วยงานของรัฐบาลนะคะ ที่มีหน้าที่จัดเก็บภาษีผู้มีรายได้เพื่อนำไปพัฒนาประเทศอ่านะคะ อันนี้เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ดูแลความรับผิดชอบในการจัดเก็บภาษีของผู้ที่มีรายได้นะคะ ต่อไปการร่วมมือในการเสียภาษีของประชาชนเนี่ยจะส่งผลดีต่อการพัฒนาประเทศอย่างไรนะคะหนึ่งก็คือรัฐเนี่ยนำเงินภาษีไปใช้ในการพัฒนาประเทศก็อย่างเช่น สร้างถนนไฟฟ้าอย่างที่ครูให้นักเรียนได้ดูภาพก่อนหน้านี้นะคะสอง รัฐนำไปพัฒนาด้านการศึกษาของคนไทย จัดให้มีการศึกษาโรงเรียนนะคะ รัฐนำไปพัฒนาด้านสาธารณสุขนะคะ ในการดูแลรักษาในด้านต่างๆนะคะ รัฐนำไปพัฒนาด้านสวัสดิการให้แก่ประชาชนนะคะ รัฐนำไปสร้างสถานที่ทางด้านการนันทนาการต่างๆ อย่างเช่นสวนสาธารณะนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ใช่ไหมเอ่ย อ่า ใช่นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อ่ะ เมื่อเอ่อในส่วนของบทบาทหน้าที่ของประชาชนในการเสียภาษีเนี่ย นักเรียนเข้าใจกันหรือยังเอ่ย นักเรียนเข้าใจกันไหมคะ อ่า ถ้าบางคนยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ บทบาทหน้าที่ของประชาชนในการเสียภาษีเนี่ย ก็คือการเสียภาษีเป็นหน้าที่ของประชาชนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งหน้าที่ของประชาชนก็คือผู้ที่มีรายได้นั่นเองนะคะ จะต้องเสียภาษีให้กับ รัฐบาลเพื่อให้รัฐเนี่ยมีรายได้ไปใช้ในการพัฒนาประเทศชาติ ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะอ่าโดย เงินที่ได้มาเนี่ยรัฐจะมีการ จัดสวัสดิการหรือว่ามีการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ อย่างที่ครูให้นักเรียนได้ดูภาพอย่างเช่นอะไรบ้างคะ อ่าถนน โรงพยาบาล ใช่ไหมเอ่ย การประปา ไฟฟ้า อ่าโรงเรียน อ่าเก่งกันมากนะคะทุกคน อ่ะสำหรับวันนี้ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในส่วนของบทบาทหน้าที่ของประชาชนในการเสียภาษีกันนะคะ อ่าเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ หรือว่าชิ้นงานนั่นเองนะคะอ่ะมาดู หนึ่ง ครูให้นักเรียนเนี่ยทำ นะคะ แบบทดสอบที่สองหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบแปดนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูเหมือนเดิมนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย